เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดข้ามนะจ๊ะ วันนี้แอดเต่ามีกลุ่มมาแนะนำนะจ๊ะ เป็นกลุ่มของแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand นะจ๊ะ ค่ากลางก็ถูกมากๆเลยประมาณห้าสิบบาทนะชม rate ราคาก็ตามมูลค่าของ ไอ ดี นะจ๊ะ แล้วก็มี ไอ ดี ดองเพชรไข่ด้วยก็สามารถไปซื้อกับแอดมิวได้นะครับผมผมทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปดิชั่นแล้วก็สามารถไปเข้ากลุ่มและซื้อกลางแอดมิวได้นะจ๊ะ
Uh, I switch I'll melt your face off, disappear, I'm your eraser. In the cut just like a razor, murked up in this world, my blazer. I got all the boys on me, I got all the lines on ring. Knock 'em dead, turning heads, I got
All the eyes on me.
Pretty face, 걸어 들어와 유행 선두자 원하지만 못하잖아.
วัยรุ่นชมสวัสดีเอ่อคนหน้ามนคนรักวันพีชนะจ๊ะวันนี้อยู่ที่เกมของ One Piece Bounty Rush วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวตัวละครนะครับผมนะ ซึ่ง <clears throat> การมาตัวแบบนี้ผมก็เอามาจากช่องช่องหนึ่งนะที่แบบว่าคือตัวนี้ด้วยตัว A นะชมนะโอเคชมอย่าน้องๆเยอะเลยชมนะแล้วผมมารีวิวตัวละครที่เป็นตัวละครโปรดคือเป็นตัวละครของเอ่อ เป็นอุตาน้ำชมนะที่ผมทำไปแล้วบูธสามก็ทำไปแล้วชมเมื่อประมาณสัก เอ่อสองเดือนก่อนนะครับนะประมาณเดือนมกราคมเนาะใช่ไหมน่าจะใช่แหละนะ ซึ่งอุตาผมยังไม่บูตตันเลยนะผมนะ ขาดอยู่ประมาณสัก ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยโคล่าชมรักมานั่นแหละนี่ผมขาดอยู่ประมาณนิดนึงนะชมเนาะซึ่ง เอ ที เค ผมตันแล้วชมนะเป็นพลังตีตันเรียบร้อยแล้วชมเนาะใส่ครบแล้วแต่ว่าขาดเอ่อ เอช พี กับ เดฟนะชมที่ยังไม่ตันนะครับผมอ่า เหรียญที่ผมใช้ก็เป็นเหรียญเซตเดิมเลยนะเป็นใส่ เอ ที เค หนึ่งพันสองร้อยนะครับผมแล้วก็ใส่ เอช พี สี่พันสี่ร้อยส่วนส่วนซับที่ผมใช้ก็ ประมาณประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามนะชมพาดูกันดีกว่านี่นี่อันนี้ครับนี้ นี่ผมซับนี้นะครับผมนี้ ซับหนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสองนะผมนะแท็กที่ผมใช้ก็เป็น Attacker กลุ่มหมวกฟางพาราพิเซียกับตันโลกใหม่ก็ลดในช่วงร้ายที่สุดนะผมก็มีประมาณหกแท็กนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมที่ผมใช้เล่นคู่ยามาโตะนะครับผมนะ มาดู gameplay ว่ามันเป็นยังไงชมปะ gameplay ดีกว่า let's go เอาที่ตาแรกเนาะที่ด่านของเอ่อ อะไรโอนิงาชิมะชมนะด่านแรกนะครับผมตาแรกด้วยนะฮะโอเค เออชึบไปแชงมาแชงแชงโอเคหลบปุ๊บ เฮ้ยยังโดนอีกเหรอ <laughs> ยังโดนงี้ก่อนเนี่ยโอเคล็อกไปชมนะโอเคสวยนะแต่ว่าตัวคิงใช้ skill หนึ่งไปไม่ทันนะโอเค อ่าไปเยอะเบอร์ตาไปโดนโล่ไป <laughs> โดนโล่ของมิสเตอร์ทีนะครับผมโอเค มิสเตอร์ทีคนนี้เขาน่าจะไม่ได้โปรแต้มนะครับผมเอ้ยคิง เพื่อนเออ นายสายวิ่งไม่ใช่เหรอเพื่อนมาตะเก็ตธงเนี่ยนะเอาจริงเหรอเออเออเออก็แล้วแต่เขาแล้วกันนะโอเค เราไปธงสี่บ้านตัวดีกว่าเราสายวิ่งนะใช่ไหมโอเคโมเน่เขาไม่กันธงนะครับโอเคสวยนะฮะ ขอธงละกันตรงเนี้ยขอธงละกันตรงนี้ขอละกันนะฮะโอเคคิงเข้ามาชมนะก็ล็อกไปเลยนี่ไงล็อกโลกาทำมินแล้วก็ skill สองไปเรียบร้อย kill ได้นะครับผมโอเค อ่ามาเลยมาเลยมาเลย โอเค เดี๋ยวขอโทษก่อนนะเฮ้ย เดจาวูปะเนี่ยนี่ดอนโลกาไงมีฮาคิสังเกตไงผู้ชม เมื่อกี้แบบว่าโอ้ยเดจาวูว่าโดนสองรอบเลยโอเคนะ ขอดึงธงต่อนะครับผมโอเคดึงธงต่อไปเลยนะครับผมนะโอเค ดึงต่อเลยนะฮะชึบโอเคสกอร์เรานำตอนนี้สามประมาณสามสองนะเฮ้ยโอเคคาเวนดิสนะฝั่งเราเองนะโอเคโมเน่มาโมเน่มาโอเค นี่ไงโมเน่นะ โมเน่โคตรถึกเลยตีเบามากชมโมเน่ถึกถึกมากโมเน่ถึกมาก อืมก็ก็บติดอะนะ <laughs> โอเคชมนะโอเคเราถอยก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอเค เอาชึบ อันนี้ธงเราแค่ธงเดียวเหรอเนี่ยเอาเอาเอากิ่งมากิ่งมาเอาไม่โดนนะวืดนะจ๊ะ ตะกี้วืดนะจ๊ะเมื่อกี้นะบิ๊กมัมมาเฉยโอเค นี่ไงหมื่นสี่นะครับถือว่าโดนอยู่นะแรงมากเลยนะโอเคโอเคมาลงตรงล่างนะชมนะ บูทเราใกล้มาแล้วด้วยนะครับผมนะโอเค อันนี้ตรงกลางเราเป็นไงบ้างเนี่ยโอเคน่าจะน่าจะได้อยู่นะมั้ง โอเค โอเคได้อยู่เรียวเรียวขอหน่อยนะล็อกแปะนี่ไงล็อกโลกาอีกรอบนึงไปนะเออเฮ้ยแชงล้มเสียเพื่อนไปกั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 น โอเคเอ้ยโดนอะไรอ่ะโดนโมเน่เหรอสวยโมเน่เพื่อน โอเคมามามารอก่อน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 ทุ่งไปนี่ไงเกียวโมเน่ไปนะสวยนะฮะโอเคบอกแล้วอุตาโคตรโหดเลยชมนะเฮ้ยเจ้าคิงมาโอเคล็อกอีกรอบนึงนี่ไงคิวไปรอบสองหกใช่ดิเออสองหมื่นสองหมื่นหกนะครับเมื่อกี้นะโอเค ขอดึงธงนี้ไปก่อนตะกอก็ห้าศูนย์ไปเลยนะฮะธงสีน่าน่าจะเสียธงสีนะโอเค โซยคิงมาชมนะใครเอาโซยคิงมามาเล่นเนี่ยตอนนี้ <laughs> ติดล้านปีเจอทีแล้วโซยคิงนะฮะโอเคนะฮะเอ้ยนี่ไงอ่าสวยนะก็เออเรียบร้อยนะก็ชนะไปที่เรียบร้อยชมแต้ม ห้าพันหกนะชมตะกอห้าศูนย์ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปเป็นที่เรียบร้อยตาแรกนะผมไปตาที่สองครับไป let's go ตาที่สองครับไป let's go
せーの、いちにさん、はい。ほい。よー。
เอาที่ตาที่สองที่ด่านของโอนิงาชิมะนะครับผมนะที่ด่านเดิมอีกแล้วนะจ๊ะโอเคหน้าตรงกลางเป็นหน้ากากโซบะตีปกติให้ชิวหายไปก่อนแล้วกันเนี่ยโอเคทำล้มไปก่อนนะครับผมไม่ทงดึงไม่ได้โอเคอ่ะนี่ไงล็อกไปนะชมตีหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วก็ใช้ skill สองไปเรียบร้อยชมค่าเลยรีบไปได้นะครับผมโอเคบิ๊กมัมนะบิ๊กมัมอือหือช็อตล้านเมตรนะฮะถือว่าช็อตไกลมากๆเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยโอเคสวยสวยสวยโอเคเฮ้ยแคนดี้อือหือเปลอสเปโลนะฮะเกือบแล้วนะครับผมโอเค โอเคถอยก่อนถอยก่อน นี่เอาไม่โดนเอาโดนเฉย <laughs> นี่ไอ้เกมโคตรบั๊กเลยโดนได้ไงเมื่อกี้เมื่อกี้ผมมืดแต่ว่าโดนเดี๋ยวหมุนหน้าจอแล้วโดนเฉยนะเป็นไงอันนี้เป็นสูตรใหม่ปะเนี่ยโอเคนะโอเค skill สองไปเลยนะเรียบร้อยนะฆ่าไปเราไปได้อีกหนึ่งตัวแต่เราแต่ว่าเราตายนะครับ <laughs> เราตายนะหรือว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะจ๊ะผมโอเค เราเราลูฟี่ฆ่าโอเคเรารอเกิดใหม่จะเป็นอุตตะเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ สกอร์แล้วก็นำอยู่นะครับนะโอเคตรงกลางเราน่าจะไม่เสียหรือเปล่านะครับ อ่าฝั่งเรามีพี่ฮัลโลด้วยนะชมนะโอเคมาเกิดใหม่เป็นอุตตะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเค อ่ะชึบมาโดดมาชมนะ เราไปช่วยธงบนดีกว่านะผมเรารอดีกว่าไหมไม่น่าทันคิงเนาะชมเนาะโอเค รอกัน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  โอเคเอาเลย skill หนึ่งสองไปเลยเอ้ยโอ้คิงลบคิงลบได้นะฮะคิงลบได้นะเอ้ยจะอุ้ยโดน skill นะชมนะโอเคพุ่งไปเราไม่โดนอีกแล้วนะ <laughs> เบิดอีกแล้วครับโอเคชึบ โอเคตีหนึ่งสองหนึ่งสองไปอือหือไปรอดไปโลไม่ ไปรอดเอาแก้วอ่ะโอ้โหตายอีกแล้วไปรอด โดนโดนไปรอดฆ่าไปสองรอบแล้วเนี่ยโอเคชมนะ โอ้โหไปรอดอย่างโกงชมนะ โอเคชม รอเกิดใหม่นะครับผมโอเคธงบ้านเหมือนจะเสียนะครับนะธงบ้านนะชมนะ โอเคเราเกิดใหม่พุทติดแล้วด้วยนะครับผมโอเคโอเคอ่ะจึ๊บอืมโอเคสวยนะลูฟี่ทาโร่นะน่าจะไหวโอเคขอหน่อยแล้วกันนี่ไงเก็บคิงไปได้นะครับโอเคฝากด้วยนะเลลี่โอเค อ่าเราดึงขอดึงธงสองก่อนนะครับโอเค ธงสองน่าจะดึงได้อยู่ถ้าไปล็อตมาไม่โดนเอาวืดเฉย <laughs> ไม่โดนนะเลยเลยเลยโอเคธงสองขอดึงก่อนนะครับโอเค ชึบอืมโอเคดึงไปดึงไป อ๋อฮึบ อ่ะโอเคสวยนะธงสองได้แล้วนะโอเค ธงเราไปธงสี่ดีกว่านะครับนะธงสี่ใครอยู่อ่ะธงสี่เป็นอุนตีนะเรามาโอเคแชนเก็บไปได้นะครับ ตอนนี้เราเราก็โซนธงก่อนโซนอ่ะโซนโซนเราเนี้ยโซนมาโซนไว้ลูฟี่มานะผมโอเคแชงหน้าสู้ลูฟี่ไหวอยู่นะครับอ่า เอาก็พลอยแถวสองพอชมนะเอาไว้กันแชงนะผมนะเอาไว้ช่วยแชงนะครับผมอ่ะ บิ๊กมัมมานะฮะบิ๊กมัมมานะฮะบิ๊กบิ๊กคมอมแล้วจ้ะโอเค skill สองไปเลยนะโอเคเอาเพื่อนเป็นไง combo ระหว่างพ่อลูกแล้วจ้ะ <laughs> combo combo กันโอเคไปล็อตไม่โดนเอาเฮ้ยติดติดแข็งช่วยด้วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเค โอ้เกือบแล้วชมเกือบคาบล้อได้แล้วเมื่อกี้ไม่ทันครับโอเคตอนนี้ก็ชนะไปที่เรียบร้อยชมตาที่สองนะครับผมนะแต้ม สี่พันสี่ร้อย สกอร์ สามสอง นะครับผมตาที่ตาที่สามตาท้ายชมไป let's go ตาที่สามชมไป เอาให้ตาท้ายตาที่สามที่ด่านของนันเดอร์ไม่แย่โอโอเนียชิมาชมนะโอเคนะครับ ตอนนี้มีบิ๊กบัมทั้งสองตัวเนี่ยถ้าเราเกมเออถ้าเราเกมตามนี่คือแบบเราพลิกยากมากเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะ โอเคได้ธงสองไปก่อนนะครับผมสวยสวยงามชม เราไปธงสี่ป้าตัวดีกว่านะเออบิ๊กบัมอยู่นะผมโอเค ไปเพื่อนบอกเป้าบอกเป้าบิ๊กมัมดอทไปนะโอเคเมเซอร์ปุ๊บหลบไปนะโอเค บิ๊กมัมแบตเตอรี่บอมบอมแน่นอนนะครับนะโอเคหลบไปได้นะโอเคคิวไปเลยนะสวยนะโอเคพุ่งไปนะเก็บบิ๊กมัมไปได้นะครับผมสวยนะ บิ๊กมัมกดตกใจเลยทีเดียวเชียวนะอันนี้ boost สามเลยนะเพื่อนเฮ้ย อุตตา boost สามเลยนะเพื่อนนะโอเค รอรอเติมเก็บธงก่อนนะครับผมโอเคสวยงามนะจ๊ะเออโอเคชมนะเอาชึบโอเคเราขอรอก่อนรอก่อนรอก่อนนะฮะ โอเครอก่อนรอก่อนมามาขึ้นมาขึ้นมา ธงกลางเสียปะน่ะธงกลางเสียแล้วชมนะโอเค ไคโดอยู่นะไคโดอยู่นะโอเค skill ไปเลยนะสวยนะเก็บไคโดไปได้หมื่นหนึ่งหมื่นสองนะชมนะโอเคโอเคขอรับหน่อยนี่ไงอ่ะไม่ได้ด้วยนะรับไม่ได้ชมนะโอเคเติม อันนี้ขอลงลงก่อนนะ ทันไม่ได้เพื่อนทันเปล่าเอสบอกโก้เร็วเร็วเร็วเอสบอกโก้เร็ว อุ้ยไม่โดนนะชมหืมดึงไม่ทันนะชมโอเค ไปรอดึงนะอยู่นะชมนะโอเคไปไปรอดึงได้นะโอเคเอสบอกโก้ไปตรงกลางเลยเพื่อนไปตรงกลางเลยเพื่อนจะรอชาร์จนะหุยแหลก แหลกเลย skill ที่หนึ่งของเอสบอกโก้เนี่ยแหลกเลยนะโอเคนะ อ่าโอเคเบลคือแมนนะฮะโอเค เราขอไปเข้าไปก่อนเดี๋ยวไม่ทันนะไม่ไม่ทันจริงด้วยนะโอเคตีหนึ่งสองหนึ่งสองไปแล้วก็ skill ไปเลยนะสวยนะโอเคอืมเนี่ยตีไปนี่เก็บไปสองตัวเลยนะสวยงามนะ boost ติดพอดีด้วยนะครับผมนะ โอเคเราขอ skill ตัวตีตีปกติไปก่อนนะ โอเคตรงกลางแม่จะไม่เสียนะจ๊ะอ่าฮะ โอเค อะไรบรุกน่าจะถ่วงล้าให้อยู่นะครับผมนะโอเค มาเมเซอร์อ้าวไม่โดนนะวืดไปซี่วิมาเมเซอร์วืดนะจ๊ะโอเค ไคโดนี่ไงโดนตัดล็อกไปก็พุ่งลอยเลยสำเร็จสวยงามนะครับผมนะ มาแล้วบอกว่าทานี้ล็อกคู่ตั้งสองคู่แล้วชำนะโอเค ไคโดโดนะจ๊ะไคโดโดนะโอเคสวยขอหน่อยเพื่อน เอาตีปกติตีปกตินี่ไงสู้ตาตีปกติอ้าวแชงล้าเฉยเพื่อนโอเคไม่เป็นไรนะให้ใช้เก็บมาแตกไปนะโอเคธงกลางเสียบนนี้ธงกลางเสียบนนี้ขอหน่อยเพื่อนนี่ไงเอาเฮ้ย เดี๋ยวตกเคาน์เตอร์เฉยนะจังหวะนี้เลยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอเคขอเก็บห้าส่วนไปหน่อยนะตาสุดท้ายทั้งเทนะโอเคเอ้ย ธงนี้เสียปะเนี่ยโอเคชมน่าจะทันนะครับโอเคขัด skill ไปได้ทันเรียบร้อยชมตอนนี้ก็จบที่เรียบร้อยสกอร์ห้าศูนย์แต้ม ห้าพันสี่ การนี้ก็เป็นชนะไปสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้จะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากจริงก็สวัสดีครับบ๊ายบายอาริกาโตโกเซมัสแล้วก็ซาโยนาระเอ้าบ๊ายบายนะฮะ
たまらなくなるほど求めて離さないで。キスじゃ足りなくていっそ殺して。 Predilection あなたを手にかけて Infatuation 呼吸さえ仕留めて Dedication このまま Addiction してまだたった一口でしまい Predilection さあさ口をつけて Infatuation このまま飲み込んで Dedication すぐさま Addiction してほらたった一口死ぬほど愛したいから。